สุดหล่ออีกหนึ่งคันนะ XLT Gear Auto นะครับ ราคา เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาท เรียกว่าตัวท็อปนะปัจจุบันของ Hamer นะ ตัว King Series นั่นเองนะครับ เกิดการชนเกิดอุบัติเหตุจริงๆนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ Airbag ทุกตัวของตัวรถนะครับ ยังทำงานได้ปกติใส่ตัวเครนนะครับ ล็อกตัวสีแดงเนี่ยสองฝั่งนะครับ แล้วก็ห้อยตัวรถตึงขึ้นไปแบบนี้นะครับ ยกขึ้นไปเลยเพื่อทดสอบว่าตัวกันชนหน้านะครับ ยึดเป็นแนวเดียวกับแชสซีไหมเปิดก็จะไล่มาเป็นแบบนี้นะครับ daytime ก็จะวิ่งไล่เป็นเม็ดๆเป็น step จนเต็มโคมเลยนะครับ นี่พอเต็มเสร็จแล้วก็ค่อยๆสว่างขึ้นมาแบบนี้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Ford by GT กอล์ฟ ตะวันนะครับ วันนี้อยู่กับรถสุดหล่ออีกหนึ่งคันนะ XLT Gear Auto นะครับ ราคา เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาท อันนี้แต่งเป็น HAMER Set เรียกว่า full ทั้งคันเลยบวก เอ อาร์ บี ด้วยนะครับ มีชุดแต่งอะไรกันบ้าง เดี๋ยวก็พาดูกันนะครับมาด้านหน้าเลยนะครับ ตัวนี้ด้านหน้าก็ใส่เป็นสกู๊ปทรงฟิตเข้าไปนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นเลือกเป็นม้าสีแดงนะ จมูกแดงนะครับ พื้นขาวแล้วก็ตัดกับตัวพื้นดำนะครับ เข้ากับคอนเซปต์ตัวรถ คันนี้ลูกค้าบอกว่าขอเป็นนะฮะขาวนะครับ สีดำสีแดงตัดกัน พอข้างบนเป็นสกู๊ปทรงนี้นะครับ เลือกเป็นสีแดงเสร็จ ก็เปลี่ยนกระจังหน้า ใช้เป็นกระจังหน้า Raptor วี หก ครับ ตัวนี้ก็ Ford นะ ตัวหนังสือสีดำนะครับ ตัดด้วยขอบสีแดงก็จะรับกับตัวสกู๊ปทรงฟิตที่ติดด้านบนพอดีเลยนะครับ ในส่วนของกันชนหน้านะครับ ก็ใส่เป็นตัวเรียกว่าตัวท็อปนะปัจจุบันของ Hamer นะ ตัว King Series นั่นเองนะครับ ไอ้เจ้ากันชนหน้า King Series เนี่ยที่เห็นแบบนี้นะครับ เซตของเขาด้านหน้าที่แหว่งๆไว้เนี่ยเขาเรียกว่ารองรับในเรื่องของการติดตั้ง winch นะครับ winch ไฟฟ้านะ แผ่นป้ายทะเบียนก็จะเขาเรียกว่ากางเข้ากางออกได้แบบนี้นะครับ เวลาติดแผ่นป้ายก็จะติดตัวนี้ ตัวนี้รองรับติด winch ไฟฟ้า แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวแขนจับนะครับ ลากจูงสองฝั่งของตัว Hamer นะ ซึ่งลากจูงได้สูงสุด สามจุดห้า ตันนะครับไอตัวแขนที่จะถูกออกแบบมาตัวนี้นะครับ ก็จะดีไซน์มาให้พอดีกับตัวแชสซีของตัวรถนะครับ ยึดเป็นเขาเรียกว่าเป็นแนวเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็เซ็นเซอร์ต่างๆ ในการสมมติว่าเกิดการชนเกิดอุบัติเหตุจริงๆนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ Airbag ทุกตัวของตัวรถนะครับ ยังทำงานได้ปกติ มีการดีไซน์ให้รองรับเรื่องของความปลอดภัยมาเป็นอย่างดีเลยนะครับ มาตรฐานของตัว Hamer เนี่ยเขาเรียกว่าระดับโลกนะครับ มีศูนย์วิจัย อาร์ แอนด์ ดี ที่ออสเตรเลียเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้ในออสเตรเลียได้นะครับ เน้นออฟโรด งั้นใช้ผ่านมาตรฐานของตัวออสเตรเลียได้นะครับ มีสติกเกอร์ข้างในเนี่ยถ้าก้มเข้าไปเป็นสติกเกอร์ขาวแดงนะครับ รองรับเรื่องของจุดแอร์แบ็กในการทำงานเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็ปลอดภัยแน่นอนนะครับ ตัวแขนตัวนี้เนี่ยลากจูงกับตัวแชสซีคือยึดเลยนะครับ ใช้การ test ของตัวที่ออสเตรเลียเนี่ยเวลา test นะครับเขาก็จะเอาใส่ตัวเครนนะครับ ล็อกตัวสีแดงเนี่ยสองฝั่งนะครับ แล้วก็ห้อยตัวรถตึงขึ้นไปแบบนี้นะครับ ยกขึ้นไปเลยเพื่อทดสอบว่าตัวกันชนหน้านะครับ ยึดเป็นแนวเดียวกับแชสซีไหมนะครับ ตัวแชสซีเกิดการเสียหายไหม ก็ test ออกมาแล้วนะครับ ว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถูกออกแบบมาให้ รับกับตัวรถที่เป็น next generation โดยเฉพาะนะครับ งั้นตัวนี้ติดตั้งไปนะครับ สวยด้วยเท่ด้วยปลอดภัยด้วยนะครับ เรียกว่าใส่ของท็อปไปเลยนะ ในเรื่องของตัว Hamer เอามาดูที่ไฟกันบ้างครับ ของรุ่น XLT เนี่ยเป็น แอล อี ดี อยู่แล้วนะครับ มี Daytime ให้ แต่ตัวนี้มีการอัปเกรด Daytime มานะครับ เป็น Daytime ไล่สเต็ปเดี๋ยวก็เปิดไฟให้ดูนะครับ ว่าเวลาไล่สเต็ปของตัวไฟ Daytime ที่อัปเกรดมามันเป็นแบบไหนครับ เปิดก็จะไล่มาเป็นแบบนี้นะครับ Daytime ก็จะวิ่งไล่เป็นเม็ดๆเป็นสเต็ปจนเต็มโคมเลยนะครับ นี่พอเต็มเสร็จแล้วก็ค่อยๆสว่างขึ้นมาแบบนี้ หลังจากอัพเป็นตัว Daytime ไล่สเต็ปแบบนี้แล้ว มันก็ยังเป็นไฟเลี้ยวให้ด้วยนะ ปกติไฟเลี้ยวมาอยู่ตัวนี้นะครับ อัพสเต็ป Daytime ก็จะกลายเป็นไฟหรี่ไฟเลี้ยวให้นะครับ เดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวให้ดู เดี๋ยวเปิดไฟผ่าหมากนะ นะครับ ก็จะติดแบบนี้เลยนะ อย่างที่เห็นนะครับ ก็เพิ่มความสวยงามขึ้น จากไฟเลี้ยวตัวเดิมอยู่ตรงนี้ก็เป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับ ถัดไปทั้งสองฝั่งก็จะติดแบบนี้นะในเรื่องของตัวไฟหน้านะครับ ที่มีการอัปเกรดตัว Daytime Running Light มานะครับ ชุดอัปเกรดนะ แล้วก็ที่เห็นตรงนี้ก็คือครอบไฟหน้านะครับ ครอบไฟหน้าก็ใส่มาเพื่อให้มันรับกับตัวกระจังนะ รับกันหมดเป็นเซตเลยนะครับ ตัวไฟหน้าก็จะดูเป็นชิ้นเดียวกัน แล้วก็มีความสวยงามมากขึ้นนะครับ ไฟของ Hamer ที่มาให้เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นไฟสามสเต็ปนะครับ เป็นไฟหรี่ด้วย เป็นไฟเลี้ยวด้วยนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้นะ ครบเซตของตัว Hamer อยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของความปลอดภัยการใช้งานนะ มาตรฐานตัวสีต่างๆของ Hamer นะครับ ถ้า ที่ติดมาเนี่ยอย่างยาวนาน ถ้าไม่ชนไม่เกิดอุบัติเหตุจริงๆนะครับ สีเขาจะเนียนแบบนี้นะ ไม่มีซีดเลยนะครับ รอยขีดข่วนต่างๆเกิดขึ้นยากมากๆ ถ้าไม่ได้เกิดการชนที่รุนแรงจริงๆนะครับงั้นตัวนี้ไว้ใจได้นะ จากชุดเซตชุดนี้นะครับ ใส่ของดีเข้าไปเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูจุดต่อไปนะครับ ในเรื่องของการ ตกแต่งนะครับ มาที่ด้านข้างกันบ้างครับอ่ะด้านข้างนะครับ ตัวนี้ซุ้มล้อก็ใส่เป็นซุ้มล้อหมุดเงินขนาด หก นิ้วนะครับ แล้วก็ล้อเดิม สิบเจ็ด นะ ก็เขาเรียกว่าเปลี่ยนออกนะครับ แล้วก็ใช้เป็นตัว Marvel นะครับ ลาย Marvel นะ แม็กของ b b o t e c h ลาย Marvel ดำตัดแดงนะ ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ แล้วก็ใส่เป็นยางโอตานิ เอ ที เข้าไปตัวนี้เป็นยาง oversize นะครับ เบอร์ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ ตัว สามสิบสาม เนี่ยก็คือรัศมีนะครับ จากบนถึงล่างสุดตัวนี้นะครับ สิบสองจุดห้า ก็คือตัว หน้ายางนะครับ แล้วก็ตัว อาร์ ยี่สิบ ก็คือรัศมีของวงล้อนั่นเองนะครับ ไซส์ของตัวยางเป็นยาง เอ ที นะ ก็คือวิ่งทางเรียบด้วยนะครับ วิ่งทางดินด้วยเป็นสเต็ปเหมือนกับ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ดอกกำลังสวย เสียงรบกวนที่เข้าในตัวรถนะครับ ยังมีพอประมาณไม่เยอะมากเหมือนยาง เอ็ม ที นะครับ ตัวรถมีการยกขึ้น สอง นิ้วนะครับ ตัวนี้ยกตัวรถแล้ว ปีกนกกับโช้คยังเป็นตัวเดิมอยู่นะครับ ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนนะ อ่ะ แล้วก็มีการเปลี่ยนตัวนี้นะครับ บังโคลนของ เอ อาร์ บี โฟร์ บาย โฟร์ นะครับ Accessory เรียกว่า เอ อาร์ บี เนี่ยเป็นแบรนด์ แบรนด์ออฟโรดนะครับ แบรนด์ตกแต่งอุปกรณ์ชุดเหมือน Hamer นี่แหละ เป็นแบรนด์ของออสเตรเลียนะครับ ดังๆออสเตรเลียมากๆเลยนะครับ เป็นแบรนด์แบบ world class เลย ตัวนี้ก็เลือกใช้ผสมกันอย่างที่ก็บอกต้นคลิปนะ เรื่องของกันโคลงก็ใช้เป็น เอ อาร์ บี นะครับ ชุดเหล็กใช้เป็นของ Hamer นั่นเอง มีอะไรบ้างที่เป็น Hamer ชิ้นต่อไปนะครับ ด้านบนเลย Solar Roof ตัวนี้นะครับ Solar Roof เซตของ Solar Roof เนี่ยจะมี แอล อี ดี ให้ แดดแรงมากนะครับ ตัวนี้นะครับหกดวงนะ ซ้ายขวา แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเพิ่มตัว แอล อี ดี Light Bar เข้าไปนะครับ ติดเพิ่มเข้าไปอีกตัวนี้นะ ใช้งานได้จริงทุกดวงนะครับ สามารถเปิดได้ อุปกรณ์ทุกอย่างติดตั้งใช้งานได้ ตัวนี้บรรทุกไม่เกิน หนึ่งร้อยกิโลนะครับ น้ำหนักบรรทุกด้านบนนะ ไม่เกิน หนึ่งร้อยกิโลเมตร เอ้ย ไม่เกิน หนึ่งร้อยกิโลกรัมนะครับ ด้านบนนะครับ เรียบร้อยแล้ว ถัดมาสติกเกอร์ที่เห็นแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ลูกค้าก็ เรียกว่าขายปลาส้มนะครับ ปลาส้มที่ไม่ใช่ปลาส้มที่เรารู้จักนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ออกแบบสติกเกอร์กันมา แล้วก็ติดตั้งไปที่ตัวรถเรียกว่าไปที่ตลาดหนองบัวแดงเพื่อเห็นรถคันนี้ก็รู้ทันทีนะครับ ว่าเป็นรถของใคร ถ้าลูกค้าอยากได้ความเป็น signature ในตัวรถเรื่องของสติกเกอร์นะครับ ก็ซื้อก๊อปได้นะ แล้วก็ออกแบบสติกเกอร์กันนะครับ แล้วก็แปะไปที่ตัวรถเรียกว่ามีเป็นรถหนึ่งเดียวนะครับ ในโลกสติกเกอร์แบบนี้สำหรับลูกค้าได้เลยนะครับ จัดมาให้เรียกว่าคันนี้สติกเกอร์แบบนี้หนึ่งเดียวแน่ๆนะครับสำหรับเจ้าของนะอ่ะจุดถัดมานะครับ บันไดข้างของเดิมทางออกใช้เป็นบันไดข้าง Hamer นะครับ ตัว Shadow ในตัว NEXTGEN เนี่ย ตัวแขนตัวบาร์ตัวนี้ครับ มันก็จะยื่นออกมามากกว่าตัวที่แล้วนะ การขึ้นลงจะสะดวกขึ้นนะครับ ในเรื่องของปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ตัวนี้จะมีไฟอยู่ใต้ส่องบันไดข้างใต้ด้วย เวลาก็เปิดไปแบบนี้ นะครับ มันจะมีไฟส่องมานะครับ แบบนี้นะเนี่ย ถ้าส่องเนี่ยตัวนี้จะเห็นว่าไฟสะท้อนมือก็อยู่นะครับ เนี่ยจะมีไฟสะท้อนมือก็อยู่แบบนี้ครับ มีให้ทั้งซ้ายขวาในชุดเซตนะครับงั้นใช้ตอนกลางคืนก็เพิ่มความปลอดภัยด้วยนะ ในเรื่องของบันไดนะครับ ความแข็งแรงมีแน่นอนอยู่แล้วอ่ะเป็นเซตของเขาไป ด้านหลังตอนนี้ก็ติดสติกเกอร์ยาวมาเลยนะครับ มีคำว่า NEXTGEN ใส่ที่ครอบฝาถังเข้าไป ซุ้มล้อหมุดเงิน หก นิ้วนะครับ ช่วงล่างด้านหลังก็แบบนี้นะครับ ใส่ตัวล้อตัวเดียวกับเซตข้างหน้านี่แหละ เป็นเซตเดียวกันนะครับ ก็ให้ความสวยงามแล้วก็เปลี่ยนบังโคลนเหมือนเดิมนะครับ ใช้เป็น เอ อาร์ บี เซตนะ ทั้งคันเลยนะครับ ในเรื่องของตัวบังโคลน แล้วก็จุดถัดมานะครับ roll bar ของ Hamer อ่ะตัวนี้ก็ใส่ไปนะครับ เป็นตัวแขนยาวนะ ชุดเซตตัวเจาะต่างๆนะครับ ก็จะเข้าพอดีกับตัวรถ การเดินสายไฟต่างๆ ก็ใช้งานได้จริงนะ พวกนี้ก็จะมีไฟติดให้ตอนกลางคืนนะครับ มีไฟส่องสว่าง ตรงคำพวกโลโก้ Hamer นะ ไฟเบรกดวงที่สาม ก็มีการติดตั้งทุกอย่างใช้งานได้จริงหมดเลยนะครับ แล้วก็มาดูที่ไฟท้าย ตัวนี้ไฟท้ายแต่งแล้วนะครับ ปกติ XLT เนี่ยโคมจะไม่ใช่โคมแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ติดเป็นเขาเรียกว่าเปลี่ยนเป็นตัว Full แอล อี ดี Set เหมือนตัวรุ่นพี่ Wildtrak สี่คูณสี่ นะครับ ก็ติดตั้งแบบนี้เข้าไปเลยนะครับ ใส่ข้อไฟท้ายเข้าไปก็ดูหล่อนะหล่อและเท่มากๆนะครับ เข้ากับตัวกาบฝาท้ายด้วยที่เลือกแต่งเข้ามากาบฝาท้ายนะครับ ใช้ตัวหนังสือสีดำตัดแดงนะตามคอนเซปต์เหมือนกับด้านหน้านะครับ ยาวลงมาที่ตัวอะคริลิก Ranger สามมิติ สีแดงนูนๆแบบนี้นะครับ ใส่เข้ามาฝาท้ายก็สวยงามเลย กันชนท้ายก็ใช้เป็นตัว Hamer เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะใช้เป็น Hamer ตัวเซต Hamer เนี่ยเขาคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยแน่ๆนะครับสปอตไลท์ไฟถอยนะ ไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ ตัวนี้ที่เห็นเว้นๆว่างไว้เนี่ยก็คือรองรับเรื่องของปากนกแก้วนะในกรณีที่ลูกค้าต้องการไปลากจูงเพิ่มนะครับ ก็ติดตั้งปากนกแก้วตรงนี้แล้วก็ลากจูงเพิ่มได้เลยอ่ะกล้อง ถอยหลังของตัวรถรุ่น XLT มีมาให้อยู่แล้วนะครับ จากโรงงานนะอยู่ใต้โลโก้ตัวนี้ออกที่ตัว สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ หน้าจอกลางของตัวรถนั่นเองนะ แบบนี้นะครับ ความสวยงามของตัวรถการแต่งชุด Hamer Set นะครับ ก็จะลงตัวมากๆนะครับ ถ้าลูกค้าใส่ครบเซตของเขาก็คือเท่แน่นอนนะครับ XLT มีตัวกระบะนะครับที่เหยียบกระบะขึ้นด้านข้างให้นะครับ ตั้งแต่รุ่น XLT ขึ้นไปเนี่ยก็จะมีให้เลยนะครับ แบบนี้ภายในของตัวรถนะครับ ด้านข้างก็จะบุเป็นหนังนะ เดินด้วยด้ายสีเทานะครับ วัสดุทุกอย่างจะเป็น soft touch เรื่องของกระจกเนี่ยเป็นควบคุมด้วยไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ ปรับขึ้นลงไฟฟ้า ปรับกระจกไฟฟ้า พับกระจกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกประตู แล้วก็ปลดล็อกฝาถังน้ำมันใช้สวิตช์เดียวกัน ไฟหน้านะครับก็เป็นไฟหน้าออโต้นะครับ มีระบบออโต้ให้เปิดปิดไฟเองได้ทั้งหมดเลยนะครับ ที่ติดพวกนี้อุปกรณ์ต่อพ่วงเรื่องของตัว light guide bar นะครับ เรื่องของ solar roof ก็ติดให้มีระบบ push start พวงมาลัย multifunction นะครับ เป็นแบบไฟฟ้าช่วยผ่อนแรงควบคุมหน้าจอต่างๆนะ display หน้าจอเองก็จะเป็นเขาเรียกว่าดิจิตอลนะครับ ขนาด แปด นิ้วจอสีนะครับ เมนูเป็นภาษาไทย หน้าจอกลางขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว รองรับ Android Auto Apple CarPlay ที่เป็นแบบไร้สายด้วยนะครับ ส่วนจุดชาร์จของตัวรถด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นชาร์จที่เป็น wireless นะครับ มี wireless charge มี Type C มี Type A ให้ใช้เท่ากับรถ XLT Next Generation นะครับ รองรับ Support ในการเชื่อมต่ออุปกรณ์ สมาร์ทโฟน แท็บเล็ตต่างๆ ทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อเลยนะครับ อ่ะ นี่ภายในของตัวรถ XLT ครับ จบไปอีกหนึ่งคันนะครับ ตัว NEXTGEN XLT นะเกียร์ออโต้ราคา เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ แต่ง Full Set Hammer แบบนี้อยากแต่งสนใจก็โทรหากอล์ฟครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สาม หก สี่ หก สี่ นะครับกอล์ฟตะวันยินดีบริการลูกค้าทุกคนทั่วประเทศเลยนะครับ มีทีมงานจัดไฟแนนซ์ให้ ดูแลให้อย่างดีนะครับ สนใจก็ติดต่ออยากซื้อรถกับก๊อฟก็โทรมาครับ ทักกันมาในเพจแล้วก็ช่องทางการติดต่อต่างๆนะครับก๊อฟจะใส่ไว้ให้ description ใต้วิดีโอครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ